สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับผม xNightBear คนดีคนเดิมเนาะวันนี้ผมก็จะมาแจกสคริปต์ map เอ่อยิงนกอีกแล้วนะครับผมก็อันนี้เป็นสคริปต์ของ Quality Hub นะครับผมก็จะดีกว่าตัวที่ผมแจกไปเอ่อในคลิปก่อนหน้านี้เนาะก็หน้าตาสคริปต์จะเป็นประมาณนี้เนาะก็สามารถกดเครดิตเพื่อเข้าไปที่เอ่อดูได้นะครับผมว่าใครเป็นคนสร้างเนาะโอเคแล้วก็มาดูกันนะครับผมในส่วนของหน้า main นะครับว่ามีอะไรบ้างก็ Target Bird นะครับผมแล้วก็สามารถเลือก Region นะครับผมเพื่อเลือกสถานที่ที่เราจะฟาร์มได้นะครับผมอันนี้ผมเปิดในส่วนของ Auto Shoot นะครับผมแล้วก็ Auto Sell นะครับผมเพื่อให้มันยิงแล้วก็ sell ให้เลยนะครับผมก็ในส่วนของหน้าตาเอ่อการยิงของสคริปต์เนาะก็จะโหดประมาณนี้เลยนะครับผมก็เราก็จะยืนชิวๆนะครับผมแล้วก็ได้นกมานะครับผมแล้วก็ sell ให้ auto เองเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของ gun นะครับผมสามารถกดเปิด buy เอ่อปืนที่ดีกว่าเดิมได้นะครับผมเมื่อเงินถึงเนาะมันจะ buy ให้นะครับผมแล้วก็สามารถเปิด Auto Equip Best Gun ได้นะครับผมเพื่อเปิดให้มันซื้อปืนซื้อปืนแล้วเสร็จแล้วนะครับผมก็จะใส่ปืนที่ดีที่สุดให้ได้ให้ด้วยนะครับผมประมาณนี้อันนี้ก็สามารถ teleport ไปที่ต่างๆได้นะครับผมประมาณนี้นะครับแล้วก็สามารถ teleport ไปหา เอ็น พี ซี ต่างๆได้เลยนะครับผมประมาณนี้นะครับผมก็ setting ก็สามารถกด view bird นะครับผมเพื่อดูนก something นะครับผมก็ไปลองกันได้นะครับผมสามารถเปลี่ยนตรงเปลี่ยนธีมนะครับสีของ ยู ไอ ต่างๆได้นะครับแล้วก็สามารถ save config โหลด config ได้นะครับผมเวลาแบบเราออกเข้าเกมใหม่ก็มันจะเปิดให้ตามที่เราแบบเปิดที่เซฟไว้นะครับผมก็เป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับสคริปต์นี้ส่วนเอ่อในส่วนของสคริปต์ก็จะอยู่ที่ใต้คลิปเหมือนเดิมเนาะสามารถใช้ได้ทั้งคอมและมือถือเลยนะครับผมก็สำหรับใครที่เอาสคริปต์ไม่เป็นผมก็จะสอนที่ท้ายคลิปเหมือนเดิมเนาะก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวผมสอนที่สอนเอาสคริปต์ก่อนนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมโอเคนะครับผมในส่วนของการเอาสคริปต์นะครับผมก็อันนี้คือยกตัวอย่างนะครับผมเช่นผมดูคลิปนี้แล้วอยากได้สคริปต์ของเอ่อคลิปนี้นะครับผมให้เรามาที่คอมเมนต์นะครับผมคือผมจะทิ้งไว้ที่คอมเมนต์เนาะแล้วก็กดสคริปต์ในคลิปนะครับผมกดเข้าไปได้เลยนะครับจากนั้นนะครับผมให้ทุกคนทำตามที่มันบอกนะครับผมอันนี้มันบอกให้ like and subscribe on YouTube นะครับผมให้ทุกคนกดเข้าไปแล้วนะครับผมแล้วก็ให้ทุกคนทำการ subscribe และ like นะครับผมอันนี้ผมก็กดทำการกด subscribe แล้วก็ไปกดไลค์คลิปหนึ่งนะครับผมโอเคนะครับผมเมื่อทำเสร็จให้ทำการกดปิดไปนะครับผมแล้วก็กลับมาที่หน้านี้ใหม่นะครับผมแล้วก็ดูอันต่อไปนะผมก็คือ like and comment ก็คือให้เราไปกดไลค์และคอมเมนต์คลิปที่เขาให้ทำนะครับผมนี่นะครับผมแล้วก็เข้ามานะครับผมแล้วก็ทำการเลื่อนลงมานะครับผมทำการไลค์แล้วก็ subscribe ให้เรียบร้อยนะครับผมจากนั้นก็ปิดลงไปนะครับผมจากนั้นกด unlock link นะครับผม มันก็จะพามาที่เว็บนี้นะครับผมสามารถ dark mode ได้นะครับผมโอเค แล้วก็เลื่อนลงมานะครับผมเลื่อนลงมานะครับ จนเจอคำว่า code script นะครับผม ให้ทำการกดเปิดลิงก์ออกไปนะครับผม ถ้ามีโฆษณาขึ้นมาแบบนี้กดบล็อกกด close ออกไปนะครับผม แล้วกดเปิดลิงก์ได้เลยครับผม ถ้าเด้งออกมาหน้าอื่นนะครับผมทำการกดกากบาทออกไปนะครับผมแล้วกดอีกครั้งหนึ่งนะครับผม จนกว่ามันจะเปิดเป็นลิงก์อันนี้นะครับผมโอเค อันนี้ก็ยังไม่ได้นะครับผมเดี๋ยว กด จนกว่าจะได้นะครับผม มีขึ้นมาก็ทำการกากบาททิ้งให้หมดนะครับผม นี่นะครับผม ก็กดเปิดลิงก์นะครับ โอเค ได้แล้วนะครับผม อันนี้มันเด้งมาหน้าอื่นนะครับ ให้ทำการ กดกลับกลับไปที่ Chrome นะครับผม โอเคนะครับผม มันก็เด้งมาหน้านี้แล้วกด agree ได้เลยนะครับผม แล้วก็ ปกติมันจะมาที่หน้านี้หน้าเออหน้าข้างในนะครับผมเดี๋ยวผมจะกดเข้าไป โอเคนะครับผมเมื่อเรามาถึงหน้านี้แล้วนะครับผมหน้า Link Vertice นะครับผม ให้เราทำการกด get นะครับผม get อันสีส้มอันนี้นะครับ แล้วก็ให้ทำการเลื่อนลงไปนะครับผมมีคำว่า script นะครับ ตรงขวาบนนะ นะครับผมให้เราทำกด script script ทางขวาบนเลยนะครับผมแล้วก็รอตามเวลาตรงนี้นะครับผมจนมันขึ้นปุ่มสีส้มให้เรากดนะครับผมหรือสีเทา รอดูนะครับ ก็เป็นปุ่มสีเทานะครับ ผมทำการกดไปนะครับผมแล้วมันจะขึ้นหน้า thank you มาแบบนี้ ให้เราทำการกด copy script ไปรันได้เลยนะครับผมเป็นประมาณนี้เนาะ สำหรับใครมีคำถามก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับผม